กลับมาที่เรื่องราวที่จริงๆแล้วหลายคนเนี่ยเขาก็แฟนคลับนะเขาก็รอดูการกลับมาทำรายการของพี่หมอเจี๊ยบลลนากับพี่เชียร์ที่คำพรก็ฟินกันไปตามๆกันแต่มีดราม่าพี่
ดราม่านี้เกิดขึ้นจากชาวเน็ตแต่ยังไม่รู้ว่าเน็ตไหนนะเน็ตบ้านใครก็ไม่ทราบเหมือนกัน
อืม
<laughs> บอกว่ารายการของทั้งคู่ที่มาทำด้วยกันในช่อง YouTube อะรำคาญ
อุ้ย
เสียงดังจังเลยโวยวายจังเลยไม่รู้ใครพูดก่อนพูดแทรกพูดเยอะเยอะแยะมากมายปรากฏว่าเราไปเจอหมอเจี๊ยบเปิดใจถึงเรื่องนี้เนี่ยว่ามีคนวิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องราวการทำช่อง YouTube ของคุณและคู่จิ้นคุณเชียร์ที่กำพรว่าอย่างไรถามเจี๊ยบลลนาเชิญครับ
หมอเจี๊ยบครับ
แขกรับเชิญทุกคนบอกว่ามาร่วมงานกันนี่หรือว่ามาตีกันให้ดูค่ะก็ก็จะเป็นสไตล์เพื่อนกันที่เจอกันเมื่อไหร่ด่ากันตลอด
จริงๆเหมือนแบบเทปล่าสุดอะมันก็เหมือนมีดราม่านิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าพิธีกรแบบ โวยวายเสียงดังอะไร
อ๋อเหรออันนี้เป็นตั้งแต่เทปแรกจนถึงเทปสุดท้ายอยู่แล้วนะคะเป็น character ของพวกเรา
เขาบอกไม่เหมาะกับเป็นนางเอกกันเลย
ท่านเชียร์เหรอเขาสามารถเป็นได้อยู่แล้วคือจะว่าเอ่อการที่เขาจะเป็นนางเอกก็อยู่ในบทบาทอันนั้นเนาะพอเขามาอยู่ในบทบาทพิธีกรหรือในคอนเซปต์ของรายการเรามันก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นไม่ว่าเราจะอยู่ในตำแหน่งหน้าที่ไหนเราก็ทำหน้าที่ของเราตรงนั้นใช่
อืมอย่างเราพอเราเสพอ่านคอมเมนต์อย่างเงี้ยครับมันมันมันนอยหรือแบบมัน
เราจะไม่ได้อ่านเลย
เอาไปเออถ้าเรา
นี่มารู้แต่นี่
เออพอเรารู้อย่างเงี้ยอะเรานอยไหมหรือว่าแบบ
ก็ไม่นะคะเพราะว่าเรารู้ว่าเออสิ่งไหนเป็นสิ่งที่เราทำหรือว่ามันเดือดร้อนใครหรืออะไรไหมถ้าเกิดมันเป็นสิ่งที่เราทำแล้วไม่ได้เดือดร้อนใครแล้วมันก็เป็นตามคอนเซปต์รายการหรืออะไรที่เราวางไว้จะว่ามันก็เป็นตามนั้นค่ะ
เราก็ตั้งใจทำให้ความรู้ต่อไป
ใช่ใช่ใช่
เอางี้ละกันเรื่องราวของการทำช่อง YouTube ทำ channel เป็นของตัวเอง channel บอกตัวเองพี่จะบอกเลยว่ามันต้องถูกวิพากษ์วิจารณ์อยู่แล้วพี่อาร์มเพ่ราะว่ามนุษย์ทุกคนมีความรักเป็นของตัวเองมีความชอบเป็นของตัวเองมีทั้งชอบและไม่ชอบเราใช้ทุกคนมาการันตีเลยว่ามันดีมันเยี่ยมชอบจังเลยเป็นไปไม่ได้
ใช อืม ครับ อืม อา
เพราะฉะนั้นแล้วอะไรก็ตามทำมาเพื่อให้แฟนคลับเราได้สนับสนุนได้รักได้ชมกันเนี่ยจบแล้วมั้ง
ใช่ก็จริงๆมีคนติและคำชมที่เป็นคอมเมนต์จริงๆเยอะมากนะพี่ในรายการของเขาเนี่ยก็เป็น
อืม อืม
character ของสองคนที่เขาก็แบบสนิทกันน่ะพอสนิทกันก็ออกรสน่ะ
จริงๆแล้วนะอย่างที่บอกเลือกชมนะพี่อามเนาะเลือกอ่านนะ
ครับ อืม
อะไรติเพื่อก่อก็อ่าน
เออ
เออ
อะไรไม่ดีก็ผ่านไป
ใช่ ครับ
<chuckles>